บัวศรีลงพิไม้ค่ะมื้อนี้จะพาพ่อแม่พี่น้องไปติดตามนาข้าวที่ใส่โสมแดงกันค่ะ โอ้ยห่วงเขาเพิ่นคืองามแท้นี่แม่ป๊าดห่วงเขาเพิ่นแม่ละเบิ่งละเบิ่งปื๊ดมาคักมาแน่ถึงห่วงเขาแม่เห็นเพิ่นเฮ็ดหน้าปีคือเฮ็ดหน้าปังคือมางามคักแท้นี่แม่นี่แม่นี่แม่ ป๊าดเบิ่งห่วงเขาเพิ่นเม็ดเต็มคักเนาะนี่แม่เบิ่ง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 ห่วงนี่เบิ่งห่วงนี่ สะอ่อนเนาะเออ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณลุงอยู่บ้านใดเนาะค่ะ
อยู่เสิงสางครับ
ป๊าดมันเข้าหน้าปีคือหน้าปังค่ะเนี่ย
หน้าปีครับ
ใส่ตอนใดคะนี่ใส่แต่น้อยหรือว่าใส่แต่วันที่แรกเลยค่ะนี่
ไอ้ตอนมันกำลังเริ่มขึ้นก็ใส่ได้ครับ ถ้าผู้สิใส่เนาะ
ค่ะ
ถ้าใส่ตอนพร้อมกับยาฆ่าหญ้าก็ใส่ได้
ค่ะ แล้วคุณลุงใส่วิธีใส่ใส่แบบไหนคะนี่
วิธีใส่ก็ มันมีฝาข้างในนี่บอกครับ
ค่ะ
แต่ว่าผมใส่ทั้งฝาทั้งในนี่ล่ะ
ค่ะ
ต่อน้ำยี่สิบลิตร นี่ฝาทั้งในนี่
อ๋อ เป้หนึ่งบ่ค่ะสะพายหนึ่งค่ะ
เป้หนึ่งอะสะพายเป้หนึ่งนั่นแหละ
อ๋อเท่าน้ำยี่สิบลิตรค่ะ
ต่อน้ำยี่สิบลิตรนี่แหละ ใส่ใส่ใส่ฝาในนี่แหละครับ
ค่ะ แล้ว ตอนที่ใส่นี่ใส่มาจากเทื่อแล้วค่ะนี่
อ๋อ ตอนพ่นนี่บ่ครับตอนพ่นตอนฉีดนี่ผมใส่มาสองเทื่อแล้วนี่
ค่ะค่ะ ค่ะ โอ้ยงามคักเนาะ บ่ที่แรกได้ยินข่าวว่ามันตายแรงนะค่ะบัดมาเบิ่งรอบนี้มันคืองามคักแท้ค่ะ
เออตอนนั้นก็ว่ามันตายแหละก็เลยมีคนแนะนำมาให้เบิ่งมาเรื่องโสมแดงนี่ผมก็เลยเอามาลองเบิ่งนี่แหละ
เบิ่ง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 ห่วงนี่พ่อแม่พี่น้องเบิ่งห่วงนี่ มาโพดมาเกินแต่พุ่นน่ะพุ่นน่ะเบิ่ง เม็ดเต็มคักว่าขาวงามคักพุ่นน่ะใสเลยพุ่นน่ะเบิ่งห่วงเขาเบิ่งห่วงเขา แล้ว บ้านนี้เพิ่นใส่หลายคนบ่ค่ะในเขตนี้ค่ะ
ตามที่ใส่มาผมกับว่าท่านได้หู้นะแต่ว่าผมเนี่ยใส่เป็นรายแรกนะครับ
อ๋อ
ที่เสิงสางนี่นะ
ถ้าคิดว่าผู้อื่นเพิ่นอยากใส่น้ำเนี่ยค่ะสิซอยเป็นวิทยาทานเพิ่นได้บ่ค่ะซอยแนะนำเพิ่นได้บ่ค่ะ
ได้ครับถ้าผู้ใดสนใจก็ ติดต่อมาเลยครับมาเบิ่งหน้าเขาก็ได้ครับ
ค่ะ
มาเบิ่งก่อนก็ได้แหละก็ว่ามันแม่นอีหลีบ่
อ๋อ
นั่นล่ะ
แล้ว ถ้า สมมุติว่าเรารอใกล้สิฮอดมือเกี่ยวมาติดตามได้ไปอีกบ่ค่ะนี่
ได้ก่อนฉีดพ่นจังซี่ก็ได้นะครับ ก่อนสิเกี่ยวประมาณจะสิบมือหรือยี่สิบมือพ่นอีกก็ได้ครับอยากให้มันเร่งแป้งก็ได้ครับ
อ๋อ แสดงว่าเลี้ยงแป้งได้อีกบ่ค่ะ
แม่นเร่งน้ำหนัก
ตัวเดียวนี่บ่ค่ะ
ครับตัวเดียวนี่แหละผมใส่
อ๋อตัวเดียว ใส่ตัวเดียวตั้งแต่มือปลูกมือหว่าน
แมน แมน
มือฉีดยาหญ้า
แมน
ผสมฉีดยาคุมหญ้าเลยบ่ค่ะนี่
คือกันแบบว่าผสมแบบเดียวกันเลยละ
อ๋อ
ที่ฝาในที่ผมบอกน่ะ
แสดงว่าของ
ต่อเป้หนึ่ง
แสดงว่าของคนดีคักเนาะค่ะโสมแดงนี่ ถ้าสมมุติว่าให้เปอร์เซ็นต์คุณลุงใส่เปอร์เซ็นต์เท่าไหร่คะนี่
ตามที่ผมเห็นห่วงเขาแล้วก็ ผมก็ว่ามันงามเนาะ
ค่ะ
ที่มาเห็นน้ำกันนี่แหละก็ว่ามัน
ค่ะ
พอได้ผมก็จะใส่ต่อไป
ถ้าให้
เรื่อยๆล่ะครับ
ถ้าให้เปอร์เซ็นต์
เปอร์เซ็นต์ก็
เต็มร้อยป่ะค่ะ
เต็มร้อยล่ะครับ
โอ้ยเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมให้เปอร์เซ็นต์เต็มร้อยเลย ถ้าคันสั้น ถ้าเพิ่นติดติดต่อมา ติดต่อมาที่เบอร์บสีก็ได้เด้อค่ะ ศูนย์แปดหนึ่งเจ็ดแปดเก้าแปดสองศูนย์ห้า โสมแดง รู้จักไม่รู้จน ใครรู้จักเรา คนนั้นโชคดี เอ